กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนอนดึกกันทุกคนเลยนะคะวันนี้เราจะพามาดูคลิปผีที่เขาบอกว่าน่ากลัวน่ากลัวที่สุดแล้วเราจะมาดูกันในคืนนี้ว่าเปิ้ลจะกลัวผีหรือเปล่า แต่โดยส่วนตัวแล้วปกติเป็นคนที่ ก็ค่อนข้างที่จะกลัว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 ผีเลยนะ เรามาเริ่มกันด้วยคลิปนี้เลยจ้า กล้าดูปะวะ ทำไมมันดู ทำร้ายตัวเองยังไงไม่รู้ อ่ะ โอ้โหเหี้ยเสียงซาว เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ก็อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยเชี่ยแม่งเยี่ยวกูเล็ดแล้วเนี่ย โอ้ยเชี่ยแม่งอะไรวะ แค่เสียงซาวมันก็ทำให้กูแบบ อุ้ยอุ้ยดูดิเป็นมือเลยอ่ะทุกคน อุ้ยมันคนเลยอ่ะ อุ้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม มันเป็นคลิปจริงหรือคลิปไอ้นี่อ่ะ ไม่กล้าดูเต็มตา กลัวเก็บไปหลอน โอ้ยแล้วดูเสียงซาวดิ เสียงซาวก็กระแทกใจกูแล้วไอ้เหี้ย มาต่อกันที่คลิปที่สองครับ คือไม่ชอบดูอะไรแบบนี้จริงๆนะมันรู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะ มันจะนอนไม่หลับไงไม่รู้อะ ตอนแรกว่าจะทำสัก5 คลิปตอนนี้คิดว่าอีกคลิปนี้คลิปหนึ่งพอแล้วกัน ไม่ไหวอ่ะ ไม่ชอบอะไรแบบนี้ อะไรทำไมมืดๆอ่ะ มีอะไรโผล่มาปะวะ มีอะไรอ่ะ อะไรวะ เหมือนคนเหรอ เหมือนคนนั่งเหรอ เหมือนเด็กเหรอ หรืออะไรอ่ะ หน้าคนเหรอ นี่หน้าคนเหรอโอ้ยเหี้ยขนลุกสัตว์ อะไรอ่ะ คนเหรอ ไม่ไหว โอเค เอาเป็นว่าเอาแค่นี้พอก่อนทุกคนมัน แล้วมันตอนนี้มันตอนคืนด้วย แล้วรู้สึกว่ามันยังไงไม่รู้อะเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม